พบกันอีกวันนี้นะคะ กับวรดาผ้าครามนะคะ วันนี้วรดายังปักหลักอยู่ที่บ้านตัวเองนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เราได้รีวิวอยู่ตลาดวันนี้ก็ได้นิดหน่อยเพราะว่าฟ้าตกฝนลงนะคะ กลุ่มแม่กี่ทอนะคะ กี่ทอผ้าเข้ามาขายผ้าหรือเอาผ้ามาส่งน่าสงสารมากนะคะ มาฝนตกไม่มีใครได้ขายสักคนเลยนะคะ ถนนผ้าคามลงไม่ได้เลยนะคะ 11 โมงวรดาก็เก็บของเกือบไม่ทันนะคะ ลมลมลมก็ฝนนะคะ เราก็พอดีค่ำมาแม่กี่ทอเอาสินค้ามาส่งนะคะ สินค้ามาส่งวรดาก็ได้รีวิวอาทิตย์ไปหลายอย่างแล้วนะคะ แต่ในคลิปนี้วรดาก็จะมีเสื้อแบบนี้นะคะ เสื้อแบบวรดาใส่นะคะ เสื้อไม่ซับกาวนะคะ แบบนี้นะคะ แต่วรดาจะมาพิเศษในราคาถูกถูกๆนะคะ ในคลิปนี้ขายถูกพิเศษถูกมากๆเลยค่ะนะคะ ถูกจริงๆ ถูกจนน้ำตาไหลนะคะ สินค้าของเราขายถูกมาก ตัวใหญ่ด้วยนะคะ ขายในราคาตัวละ 300 บาทเท่านั้น 300 บาทเท่านั้นนะคะ หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ เป็นผ้าคามแท้ของสกลนครนะคะ เพียงตัวละ 300 บาทนะคะ ไม่ได้ค่าตัดไม่ได้ค่าผ้าแต่เราก็ ยินดีที่จะ ดูแลกลุ่มแม่กี่ทอมานะคะผลักดันกันมาถ้าอย่างนั้นเราก็จะไปด้วยกันไม่ได้ ถ้าท่านแม่กี่ทอไม่มีคนขายให้สินค้าก็ไม่เดิน ก็เลยปรับราคาลดราคาทุกอย่างมาช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ วันนี้วรดาก็จะมายกให้เลยนะคะ เพิ่งมาใหม่ๆนะคะ เพิ่งมาใหม่ๆยังไม่ได้แขวนเลยนะคะ นี่นะคะ สวยงามนะคะวรดาอกใส่ได้ถึง42นะคะ ตัวนี้ 42 มีหลายตัวค่ะ มีหลายตัวนี่ค่ะ สวยนะคะ ตัดแต่งแบบงาน ตัดแต่งนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็น number 1นะคะ300 บาทนะคะ พ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจแคปหน้าจอได้นะคะวรดาจะยกแบบนี้นะคะ number 1นะคะ300 บาทนะคะ อก 42 นะคะ แต่ถ้าท่านไม่แน่ใจก็บอกอกมาวรดาสามารถวัดให้ได้อีกนะคะ number 1นะคะแม่จ๋าอันนี้ number 1นะคะ ตัวละ 300 บาทเท่านั้นนะคะ ขายถูกๆขายพิเศษเลยนะคะ ตัวละ 300 บาทนะคะ ถูกที่สุดถูกจริง ๆนะคะ เพิ่งมาวันนี้เองนะคะวรดายังไม่ได้เอาลงตลาดเลยนะคะ เดี๋ยวยกอัดคลิปให้พ่อแม่พี่น้อง FC ก่อนนะคะ แล้วก็ตัวนี้ใหญ่มากนะคะ ปกติผ้าพื้นเดียวนี้ยังขายเลยนะคะ 300 บาท แต่อันนี้เราทั้งตัดเรียบร้อยขายเพียง 300 บาทนะคะ อกใส่ได้ถึง 48 นะคะ ตัวนี้สวยงามนะคะ ผ้านิ่มนะคะ number 2นะคะ 300 บาทนะคะ ขายเพื่อช่วยเหลือกลุ่มแม่โอท็อปหรือกลุ่มแม่กี่ทอนะคะ ช่วยเหลือตัวเองด้วยนะคะ ทุกคนต่างช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ ถ้างั้นเราก็อยู่ไม่ได้ เพียง 300 บาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดสนใจแคปหน้าจอมาเลยนะคะ สินค้าเรามีพร้อมขายนะคะ ถ้าท่านมาเร็วท่านก็จะได้เบอร์ที่ต้องการ ถ้าท่านมาช้าเราก็อาจจะขายไปก่อนหน้าร้านเราก็มีนะคะ ตัวนี้ใส่ได้ถึง 50 เลยนะคะแม่จ๋า ยาวยาวใหญ่เพราะเราจะตัดตามหน้าผ้านะคะ เห็นไหมคะ ยาวใหญ่นะคะ เราจะตัดตามหน้าผ้านะคะ ใส่ได้ถึง 48 50 นะคะ ตัวนี้นะคะ number 3นะคะ 300 บาทเท่านั้นนะคะ ปกติแล้วถ้าเบอร์ใหญ่นี่เราต้องขายราคาปรับขึ้นไปนะคะ แต่อันนี้เราขายถูกๆ ซื้อที่ไหนก็ไม่ได้แล้วนะคะ ราคานี้วรดาขายหน้าร้าน 490 บาทนะจ๊ะ ขายหน้าร้าน 490 บาทนะคะแม่จ๊ะ เรายกให้กลุ่มแม่YouTube ของเราราคาพิเศษนะคะ ตัวนี้ก็ใหญ่นะคะ ใหญ่งามนะคะ ผ้าบางเบานะคะ ใส่ได้แต่เบอร์ 40 ถึง 50 เลยนะคะ เบอร์ใหญ่ยาวเลยนะคะ ตัวยาวด้วยนะคะ ขายในราคาพิเศษตัวละ 300 บาทเท่านั้นนะคะ ขายถูกๆลุยๆเลยนะคะ ขายให้ทุกคนอยู่ได้ ขายทุกคนแบ่งปันกันนะคะ แบ่งปันกันช่วยเหลือกันนะคะ ทุกอย่าง number 4นะคะ ถ้าเราไม่สนับสนุนไม่แบ่งปันกันแล้ว ทุกอย่างก็จะอยู่ไม่ได้นะคะ ประเทศไทยช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะเพิ่งมานะคะ สวยงามเห็นไหมคะ งานเก็บก็ยังไม่ละเอียดเลยวรดาต้องไปเก็บอีกนะคะ ถ้าท่านสนใจท่านแคปหน้าจอหรือโทรหาวรดานะคะ ว่าท่านสนใจเบอร์ไหนก็บอกวรดาได้นะคะ โอเคนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันกับ number 1นะคะ ตัวนี้เบอร์ลายเดียวกันเลยนะคะ แต่วรดาจะยกเป็นเบอร์เลยนะคะ ท่านเอาเบอร์ไหนก็โอเคได้ทุกเบอร์นะคะ อันนี้เป็น number 5นะคะ ขอยกเป็นเบอร์นะคะ ถึงจะไม่สับสน number 5นะคะ number 5 300 บาทเท่านั้นนะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาว่าตัวเองใส่ขนาดไหนนะคะ สวยงามทุกอันนะคะ นี่ค่ะที่วรดาใส่สบายสบายค่ะ ไม่ร้อนอบอ้าวนะคะ มันจะตุ้ยนุ่ยหน่อยก็ช่างไม่เป็นไรเพราะเราสบายตัวนะคะ คนเราสวยทุกคนสวยเหมือนกันค่ะ แต่สวยคนละแบบวรดาก็สวย <laughs> ยกยอตัวเองนะคะ โอเค ตัวนี้อก 42 นะคะ อก 42 นะคะ สบายสบายเลยนะคะ ตัวนี้อก 42 ใส่ได้นะคะ ถ้าวรดาใส่ก็จะรวมอย่างนี้แหละค่ะ ถ้า 42 นะคะ เนี่ยวรดาใส่ 42 นะคะ ตัวนี้จะรวมนิดหน่อยนะคะ อันนี้เป็น number 6 หรือเปล่าเนาะเออใช่ค่ะ number 6 นะคะ number 6 ค่ะ ตัวนี้ number 6 300 บาทนะคะพ่อแม่พี่น้อง FC ค่ะ number 6 300 บาทนะคะ ท่านสนใจแคปหน้าจอได้นะคะวรดาพิเศษราคาเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่าส่งเหมือนเดิมนะคะ รอบละ 50 บาทนะคะ ท่านจะเอากี่ตัวกี่ตัวก็ 50 บาทนะคะ ต่อมาก็เป็นลายนี้ยิ่งสวยนะคะ สวยสวยงามนะคะ ลายนี้เป็น number 7 นะคะ number 7 นะคะ number 7 สวยงามนะคะ number 7 งามมากนะคะ สีสวยนะคะ สีเม็ดงานะคะ เรียกว่าสีเม็ดงานะคะ ดูลายดีๆนะคะ นี่ค่ะ ปกติแล้วไม่ได้หรอกค่ะ ขายในถนนผ้าคามก็จะไม่เหมือนกับวรดาขายนะคะ เพราะว่าวรดาขายตลาดสดนะคะ จะเป็นคนละอย่างคนละแบบกันนะคะ อันนี้ number 7นะคะ 300 บาทนะคะ อันนี้ก็ number 7นะคะแบบเดียวกันเลยนะคะวรดาจะยกเลยนะคะอันนี้ก็ number 7ขนาดเดียวกันด้วยนะคะอันนี้ก็เป็น number 7นะคะ300 บาทนะคะ number 7นะคะ300 บาทใส่สบายสบายถ้าแม่ๆท่านใดที่แบบว่า บอกว่าตัวนี้อึดอัดเราก็แคะออกได้เหมือนวรดาเนี่ยนะคะวรดาก็แคะออกนะคะเนี่ยวรดาก็แคะออกมาเลยไม่มีใครเห็นของเราหรอกค่ะแคะออกมาแบบนี้ได้นะคะบางทีเราใส่ไปแล้วต้นแขนเราใหญ่นะคะมันจะอึดอัดเราก็แคะออกมาวรดาก็แคะออกนะคะใส่สบายค่ะ ใส่สบายนะคะไม่อึดอัด number 7ผ่านไปแล้วอันนี้ number 8นะคะ number 8นี่ก็โอเคนะคะสวยงาม number 8เป็นสีเทานะคะงามนะคะท่านสนใจผืนไหนแคปหน้าจอได้นะคะ number 8นะคะสวยงามค่ะ ผ้าทุกผืนผ้าทุกชิ้นไม่มีผ้าตกค้างไม่มีผ้าผักสะสมหมักหมมนะคะเพราะวรดาขายตามความจริงนะคะขายตามความจริงของดีแท้แน่นอนเลยนะคะรับประกันไม่มีของตกค้างเอาไปตัดนะคะผ้าก็ใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ และวันนี้เราก็มีเบอร์พิเศษอันนี้นะคะ อันนี้ใส่ได้เบอร์52เลยนะคะแต่ตัวนี้จะมีปีกนะคะ มีปีกบีเชิงนะคะเห็นไหมคะมีปีกบีเชิงถ้าเราไม่ชอบมีปีกบีเชิงเราก็สามารถเย็บ เข้าไปใส่ได้ถึงเบอร์55เลยนะคะและตัวนี้นะคะรู้สึกผ้าจะสั้นก็เลยตัดต่อแบบนี้นะคะตัดต่อเหมือนกับวรดาใส่นี้นะคะตัดต่อนะคะตัวนี้ปกติตัวนี้ขายอยู่700 บาทนะคะแต่วรดาขายในราคาพิเศษเลยนะคะ500 บาทนะคะตัวนี้ให้พิเศษสุดๆเลยนะคะ500 บาทนะคะปกติแล้วตัวนี้ไม่ขายนะคะตัวนี้ต้องขายอยู่700 บาทนะคะแต่วรดาขายให้กำไรพ่อแม่พี่น้อง FC เลยนะคะ500 บาทนะคะเพราะเป็นงานแต่งนะคะตัวนี้นะคะ number 10นะคะมีผืนเดียวนะคะมีตัวเดียวนะคะ number 10นะคะ500 บาทเท่านั้นนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะตัวใหญ่นะคะตัวใหญ่ใหญ่กว่าวรดาใส่ได้ถึง55เลยนะคะถ้าเราต้องการไม่ให้สุดก็เย็บได้นะคะเย็บเข้ามาอีกให้วรดาเย็บให้ก็ได้นะคะถ้าท่านว่าโอ้ยแม่ไม่อยากได้มีปีกเย็บให้แม่หน่อยวรดาหนูก็เย็บให้ได้นะคะเย็บฟรีนะคะเท่านี้วรดาสามารถทำให้ท่านได้นะคะหรือถ้าวรดาไม่มีเวลาวรดาก็จะเอาไปจ้างให้ช่างเย็บให้นะคะจ้างนะแกล้งเย็บนะคะแต่วรดาก็ทำให้ท่านฟรีนะคะตัวนี้500 บาทนะคะมีตัวเดียวในคลิปนี้นะคะสวยเกินคุ้มนะคะ500 บาทนะคะตัวนี้ แต่งเชิงแต่งระบายด้วยนะคะในคลิปนี้เราก็เป็นผ้านะคะเป็นเสื้อไม่ซับกาวนะคะในราคาพิเศษมาให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะวันนี้เรามีสินค้าแล้วก็มีอีกหลายอย่างนะคะแต่วันนี้วรดาจะลงคลิปเพียง3คลิปนะคะวันนี้นะคะเราก็จะไปลงคลิปก่อนนะคะขอให้ท่านเข้ามาดูมาชม ให้วรดาด้วยนะคะแล้วก็อุดหนุนวรดาด้วยสินค้าของเรามีคุณภาพทุกอย่างเอาขอโทษค่ะแล้วมีอีกนะคะ นี่นะคะหมวกเพิ่งมาวันนี้นะคะหมวกนะคะนี่ค่ะใส่ได้2ด้านนะคะปกติหมวกใบนี้ขายอยู่500นะคะแต่เราอยากขายเพื่อช่วย กี่ทอนะคะ แม่กี่ทอเอามาใส่ได้สองด้านนะคะ วันนี้วรดาจะขายให้ท่านพิเศษเลยนะคะ ไม่ขายเอากำไรมากนะคะ ตัวนี้ขายเบาๆเลยนะคะ ขายเพียง390 บาทนะคะ สวยนะคะ อันนี้ขอยก number 1นะคะ หมวกนะคะ ขอยก number 1นะคะ number 1นะคะ ปกติแล้วหมวกใบนี้ขาย700 บาท แต่วรดาขายให้กำไรคืนกำไรพ่อแม่พี่น้อง นะคะ390 บาทเท่านั้นนะคะ number 1สวยนะคะ390นะคะ เพราะวันนี้เย็บมาได้เพียง5ใบเท่านั้นนะคะ ต่อมาใบนี้ก็สวยนะคะ ใส่งานนะคะ สวยนะคะ สวยดูดีนะคะ ใส่สบายสบายนะคะเวลาไปเที่ยวทะเลเวลายังใส่เลยนะคะ โอเคนะคะ อันนี้เบอร์2นะคะ number 2เห็นไหมคะ สวยงาม ลายผ้าครามแท้ ขายในราคาพิเศษเลยนะคะ เพียง390 บาทนะคะ ขายถูกๆชิวๆใส่ได้2ด้านนะคะ อันนี้เป็น number 2นะคะ number 2นะคะ น้องอองฟองก็ไม่ได้ออกมาช่วยย่าเพราะว่ากำลังจัดเตรียมหนังสือจะเปิดโรงเรียนวันที่17นะคะ แล้วก็เขาก็จะขึ้นป.5 นะคะ เขาเห่อนะคะ เขาเห่อจะได้ใส่ชุดใหม่นะคะ จับชุดจับแล้วจับอีกนะ <laughs> ต่อมาอีกนะคะ ต่อมาอีกก็เป็น number อะไรเนาะ number 3นะคะ number 3ก็สวยใกล้เคียงกันนะคะ อันนี้ด้านนอกนะคะวรดาขายที่หน้าร้านใบละ500เลยนะคะ500 บาท เนื้อหนาเป็นผ้ากระตุย2ด้านนะคะ อันนี้เราขายเพียง390 บาทนะคะ ขายในราคาพิเศษให้พ่อแม่พี่น้อง FC ของเรานะคะ สินค้าของวรดามีเยอะแยะนะคะ แต่วรดาก็จะผลัดเปลี่ยนกันเอาขึ้นมานะคะ วรดาก็จะไม่เอาขึ้นมั่วๆนะคะ เอาขึ้นมาเพิ่มเติมกันไปเรื่อยๆนะคะ390 บาทเบอร์3นะคะ สวยนะคะ สวยงามมาก390 บาทนะคะ ธรรมดาขายใบหนึ่ง700นะคะ750แต่ที่อื่นๆยังมีขายนะคะ ราคาไม่เหมือนวรดา แต่วรดาขายเลยนะคะ ขายเพื่อช่วยกลุ่มแม่กี่ทอและช่วยชาวบ้านที่ทอผ้าและช่วยตัวเองด้วยนะคะ ทุกคนต่างช่วยกันนะคะ ถ้าเราไม่ช่วยกันอยู่ไม่ได้นะคะ ทั้งกี่ทอทั้งร้านค้าทุกอย่างต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะเผื่อวรดาจะมาทำช่อง YouTube เปิด YouTube ได้นี่ก็ต้องมีผู้ติดตามพันคนนะคะ วรดาก็ขอขอบพระคุณทุกคนที่ติดตาม แล้วก็เข้ามากดไลค์กดแชร์ แล้วก็มาซื้อสินค้าอุดหนุนวรดาตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันนะคะ <coughs> อันนี้ number 4ค่ะ ตัวมาตัวนี้เป็น number 5ลายคล้ายๆกับ number 4นะคะ แต่ตัวนี้จะเป็นลายอยู่ข้างบนนะคะ อันนี้เป็นสี อันนี้เป็นลายนะคะ แต่ number 4จะเป็นอย่างนี้ท่านสังเกตดูให้ดีนะคะนี่ค่ะ อันนี้เบอร์4นะคะ เบอร์4นะคะ นี่นะคะสีข้างบน อันนี้ลายข้างบน อันนี้เป็นเบอร์5นะคะ FC ค่ะ จะไม่เหมือนกันนะคะ ขอให้ท่านดูดีๆนะคะ อันนี้เป็นเบอร์5นะคะ น้องอองฟองขอเบอร์หน่อยลูก อันนี้ number 5นะคะ สวยเห็นไหมคะ รับประกันเลยค่ะ สินค้าราคานี้ท่านหาซื้อที่ไหนไม่ได้นะคะ ขอความเมตตากรุณาอย่าต่อราคาวรดาเลยนะคะ เพราะวรดาขายได้กำไรนิดหน่อยเท่านั้นนะคะ มีแม่ๆบางคนก็ต่อสินค้าวรดาอยู่ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ <coughs> อันไหนลดได้วรดาก็ลดนะคะ วรดาไม่ใช่คนใจดำวรดาเป็นคนซื่อตรงซื่อสัตย์นะคะ ถ้าอันไหนเราลดได้ อันไหนแถมได้ก็แถมไป อันไหนที่ว่าพอหยวนหยวนก็หยวนหยวนไปนะคะ อันนี้ด้านในนะคะ number 5นะคะ390 บาททุกใบนะคะ ที่วรดายกอยู่วันนี้นะคะวรดาเอามาพิเศษให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะนี่สวยค่ะสวยใส่เนี่ยเข้าชุดกันเลยไหมคะ <laughs> โอเคนะคะ ในคลิปนี้วรดาก็มารีวิวเป็นเสื้อไม่ซับกาวแบบวรดาใส่แล้วก็เป็นหมวกนะคะ วันนี้นะคะ มีแต่สินค้าดีๆ งามๆมาใหม่วรดาให้ในราคาพิเศษเลยนะคะ สุดท้ายแล้ววรดาก็ขอบพระคุณ FC ทุกๆ คนนะคะ ที่เข้ามาอุดหนุนนะคะ เข้ามาอุดหนุนมาดูแลวรดาและน้องอองฟองหลานสาวดูสิคะยืนรอบนี้จะเกินคุณย่าแล้วนะคะ น้องอองฟองนี่สูงจะสูงกว่าคุณย่าแล้วนะคะ ยืนดีๆสิน้องอองฟองโอ้ยเนี่ยนี่ เมื่อก่อน
ยืนธรรมดาแล้วนี่คะ
น้องอองฟองไอ้เท่านี้ย่าเลยนะคะ ตอนนี้สูงนะคะ FC ค่ะดูน้องอองฟองสิสูงกว่าคุณย่าแล้วนะคะ ในคลิปนี้เราก็ขอขอบพระคุณ FC ทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาดูตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันนะคะ ขอให้ความเมตตาต่อวรดาด้วยนะคะ กับหลานสาวน้องอองฟองนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันโอกาสหน้านะคะ บ๊ายบาย ดูหลานสูงยาวกว่าแล้ว